องค์การอนามัยโลกเตรียมส่งผู้เชี่ยวชาญ ยี่สิบหก คนเข้าไปค้นหาคำตอบในประเทศจีนอีกครั้ง เพื่อสืบสวนหาสาเหตุการระบาดของโควิด สิบเก้า เนื่องจากการสอบสวนโรคครั้งที่แล้วเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมายังขาดข้อมูลอีกหลายอย่าง เช่นเดียวกับรัฐบาลจีนที่เตรียมตรวจสอบตัวอย่างเลือดของชาวเมืองอู่ฮั่นมณฑลหูเป่ย เพื่อหาต้นตอการระบาดของโควิด สิบเก้า แต่ยังไม่ได้ระบุว่าจะตรวจสอบเลือดเป็นจำนวนกี่ตัวอย่าง ธนาคารเลือดแห่งนี้จัดเก็บตัวอย่างเลือดไว้ประมาณ สองแสน ตัวอย่าง และมีจำนวนหนึ่งที่เก็บไว้ตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคม และพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่เชื่อว่าเป็นช่วงที่โควิด สิบเก้า เริ่มแพร่ระบาด การทดสอบจะเริ่มขึ้นเมื่อตัวอย่างเลือดถูกเก็บไว้ครบ สอง ปี ซึ่งเป็นหลักปฏิบัติที่ธนาคารเลือดจะเก็บเลือดของผู้บริจาคไว้ เผื่อในกรณีที่มีความจำเป็นต้องใช้เลือดเป็นหลักฐานในคดีความต่างๆ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการบริจาคเลือด และเลือดเหล่านี้อาจจะช่วยไขปริศนาว่าเชื้อโควิด สิบเก้า เริ่มแพร่ระบาดเมื่อไหร่ และใครคือผู้ติดเชื้อคนแรก แม้ว่าโควิด สิบเก้า จะระบาดมานานเกือบ สอง ปี แต่ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับต้นตอการระบาดนั้นมีอยู่น้อยมาก โดยสำนักข่าวกรองแห่งชาติของสหรัฐ ได้เผยแพร่รายงานเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา โดยระบุว่าสิ่งเดียวที่รู้แน่ชัดในตอนนี้ คือไวรัสโควิด สิบเก้า ไม่ได้ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อใช้เป็นอาวุธชีวภาพ ส่วนสมมติฐานต้นตอการระบาดมีสองอย่าง อย่างแรกเป็นการระบาดที่เกิดขึ้นเอง โดยเชื้อไวรัสแพร่จากสัตว์สู่มนุษย์ ข้อสองคือไวรัสหลุดจากห้องทดลองในเมืองอู่ฮั่น ข้อมูลที่สนับสนุนสมมติฐานในเรื่องนี้ มาจากรายงานข่าวของหนังสือพิมพ์ Wall Street Journal สื่อฉบับนี้รายงานอ้างข่าวกรองสหรัฐ ว่าในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีนักวิจัยของสถาบันไวรัสวิทยาอู่ฮั่น สาม คนเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล ซึ่งทั้งหมดมีอาการที่สอดคล้องกับโรคโควิด สิบเก้า และไข้หวัดตามฤดู เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนที่จีนจะประกาศว่าพบผู้ติดเชื้อคนแรกไม่นาน แต่รายงานของคณะผู้เชี่ยวชาญองค์การอนามัยโลกที่ลงพื้นที่ตรวจสอบต้นตอการระบาดในเมืองอู่ฮั่น ระบุว่าข้อมูลเหล่านี้ไม่ปรากฏอยู่ในบันทึกของทางการจีน และพวกเขายังเข้าไม่ถึงข้อมูลของคนไข้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คนที่ล้มป่วยในช่วงแรกๆที่มีการระบาด โดยรู้เพียงแต่ว่าครึ่งหนึ่งของผู้ติดเชื้อไม่มีความเกี่ยวข้องกับตลาดหัวหนาน ณ เวลานี้ข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์ที่น่าจะเป็นพาหะของไวรัสโควิด สิบเก้า พบว่าไวรัสที่ตรวจพบในค้างคาวเกือกม้าในมณฑลยูนนานของจีน ซึ่งเป็นข้อมูลที่เก็บไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นไวรัสที่ใกล้เคียงกับโควิด สิบเก้า มากที่สุด คือใกล้เคียงกันถึงร้อยละ เก้าสิบหกจุ จุดสอง แต่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็พบไวรัสในค้างคาวที่ใกล้เคียงกับโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกัน อย่างค้างคาวเกือกม้าในกัมพูชา และค้างคาวมงกุฎยอดสั้นใหญ่ในจังหวัดฉะเชิงเทรา มีความใกล้เคียงมากกว่าร้อยละเก้าสิบ แต่ไม่ได้หมายความว่าประเทศเหล่านี้จะเป็นต้นกำเนิดของการระบาด เพราะว่าถิ่นที่อยู่อาศัยของค้างคาวกระจายไปทั่วภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และจีน และทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับต้นตอการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่เราทราบกันณเวลานี้ ดังนั้นคงต้องจับตาดูว่าการตรวจสอบของคณะผู้เชี่ยวชาญจากองค์การอนามัยโลก และการตรวจเลือดชาวเมืองอู่ฮั่นของรัฐบาลจีนจะช่วยไขปริศนาที่มาของการระบาดได้หรือไม่ สวลักษณ์จากวิวัฒนากุล ข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน